สวัสดีครับนี่ครับผมพอก็สองบาทแล้วครับ มีสองบาทฮ้อนฮ้อนครับที่ไปเล่นน้ำนี้
พาเล่นน้ำมันน้องเจ้าของเด้อครับนี่
ครับผม
สูบน้ำใส่ครับ
หาจับหอยครับ
เอาหน่วยใหญ่ๆเด้อ
หอยจูบไหม
ใส่
เอาว่าหอยจูบอ่ะ
หอยจูบบ่ได้อยาก
เอาไว้ก้อนบ่ นี่หอยหน้า
โอ้หอยหน้าก็มีครับ
หอยหน้าก็มีครับทำหอยเส้นนี้ไปก้อยเนาะ
เออหัวหน่อยบ่เอา
บ่บ่ โอเคครับ เลย นี่ นี่เลยไม่ใส่ นี่เนี่ยว่าบอกคุณกับร้านอาหารคือเก่า เอาครับเอาฮะ
เอาซะ เอาไปก่อยเนาะ
แม่นครับ นี่มันบอกจุ่มๆเลยน้อง นี่ครับ โอ้ยมันเป็นหอยครับ สุดยอด
น้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของเด้อครับ
แม่นครับ
โอ้หน่วยใหญ่แท้
แม่น10หัวนี่ก้อยยิ้มนะครับนี่ กินได้หลายคน นะครับ ตัวหน่วยบางใหญ่เลย
เฮ้ย
นี่จะใส่แบบ
เอาไปหนึ่งนะครับเนาะ
แม่น อีกแล้ว นี่หอยเหลืองเนาะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ
แม่น นี่เหรอครับ
นี่เป็นเขาง่าย
แม่นมันกำลังสิหมุนๆอยู่ แต่ว่ามันจะบ่เข้าง่ายดอกเพราะว่าสองบาเปิดน้ำใช้อยู่ตลอดครับ โอ้ นี่ครับ
ตัวใหญ่ๆเนาะ
แม่น นี่ผม
ได้บ่
ได้อยู่ครับ
น้อยๆ
ปล่อยไปก่อน เหลืองอารามเลยครับพี่นี่ก็มี นะครับ ลูกน้อง
เต็มพื้นเลยครับ
ลูกน้องก็อยากเล่นน้ำนะครับลูกน้องก็ฮ้อน
โอ้ยมีตัวนี้ใหญ่ๆครับ
เงิน
แรงที่พาไปก่อย
ครับ
ใส่ไป โอ้ได้โอ
แบบหลายเล้ย
ยหน่วยใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ
เมนครับ
นี่บ่นี่
ตัวนี้บ่มีครับตัวเป็นข้างหลัง เห็นปะ
หอยจูบบ่
เมน สดีก่อน
หอยหน้าอยู่ใส่เปล่า
นี่ครับ
โอ้หอยหน้ากับเรือครับ
เมนเขาก็จะเอาไว้เป็นพันต่อกันเนาะ ครับ นะครับ ขอหาสายกันได้ครับพี่น้อง
หาหน่วยใหญ่ๆเด้อครับคัดเอาแต่หน่วยใหญ่
เมนพี่ โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดครับ
เอากระสอบขึ้นในบ้านมันเพิ่นเปียวลง กระสอบมันปิวลงมาแต่ทางหมดเลยครับ
นี่ครับ นี่ล็อกครับ
อิหยัง
<laughs> เอาหอยจุ่มมันได้หอยสลีครับ
หอยกินหอยไปดิ
นี่
เป็นน้อง ของสองบ่าวเนาะเอามาปล่อยไว้ครับ
เนียนครับ มีกระเป๋าอยู่ไงนะ
มีตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่ไงนี่ไงนี่ คู่ไหนคู่นึง
ใส่
คู่รอดปองตัวปองอยู่ นะครับ
งามเนาะ
นี่
ใส่ได้เต็มตาเลย
ได้แบบหลายครับ
บางทีเพิ่นสั่งให้เก็บได้หลายเด้อครับ <laughs> ก็เลยพากันงุ่มเอาเนี่ยคุณในใต้ซอกหญ้ามาหาเพิ่นกัน
โอ้หนองผมเป็นก้อนดีป่ะ เป็นก้อนน้ำสายยางกับนี่ ครับ อีกเนี่ย
พูดหัวบางใหญ่หนึ่ง
สี่หัว
โอ้ย
หาหัวหอยจูบ
หลายเนาะ
นี่ครับ
คุณเจ้าทั้งโคกคนนี้ได้บ่หรือว่าตายแล้ว
บ่ตายเด้อ
ได้บ่
ได้อยู่
อู้หนุ่มใหญ่นึงครับ
นี่ แข็งนะอู้พี่ข้างหินกระไรบ่ นี่หัวยังไงบ้าง เพิ่งว่าจะขึ้นมาไข่ครับแนวนี้ แบบนี้คือว่าเพิ่นจะขึ้นมาไข่
เอาเลย
เอาเลยบ่
หัวใหญ่
โอ้ย
หัวเดียวอิ่มได้เลยครับ
แม่น
โอ้โห
สุดยอด
คุณน่ะ
นี่ครับ นี่
เอาไปก้อยเด้อครับมื้อนี้ เลี้ยงไว้ถ้าก้อยเนาะ
แม่นครับ
นี่เด้อบักใหญ่หนึ่งสองหน่วย
โอ้ ของไทยจุก
พูนทางพูนบักหลายหนึ่งแม่นบ่
ใช่เลยบ่ บ่มีอยู่สิ
ดำๆกำๆข้างใต้แม่นบ่
ครับ
ได้พอสังเขปแล้วครับผม
แม่น
ตอนนี้ก็หลายหลายหลายเกินเนาะ
เต็มตาแล้วครับผม
นี่เป็นยังไงครับ
เป็นที่แล้วครับ ใส่บิ๊กๆเลย
นี่แหละครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพามาลงหนองของสองบ่าวลิได้เลี้ยงบักหอยไว้เนาะ
แมนครับ
ครับผม
เลี้ยงหอยเลี้ยงปลาครับผม
แม่นครับมีป่าน้ำครับ
แมน แต่ว่าปลาที่จับเพิ่มมาเลยแล้วครับ
<laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นกับบ่มีหยังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับทางเพจทาง YouTube ครับผม
ครับผม นะครับสำหรับวันนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันคลิปไหนคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปครับ
ไป นี่ครับหนองของสองบ่าวเลี้ยงไว้ นี่ยังล่ะ
หอย